สวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดช่างยามานำเสนอทั้งหมด แปด เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อทุกเล่มนะคะ วันนี้มาลดราคาให้แบบพิเศษสุดๆเลย ราคาเดียวทุกเล่ม แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ใครพร้อมโอนนุชว่าโอนเลยดีกว่า คุ้มกว่ากันเยอะไม่ต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็น มีดแคมความยาว สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมากนะคะ ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ใช้งานหนักได้นะคะ สันหนา หก มิลนะคะ เล่มนี้ ค่ะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่สองนะคะ เป็นมาเชเต้ ตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้า นิ้วนะคะ ค่ะ ราคาเดียวค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอ แอดไลน์แม่แม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ส่วนเล่มที่สี่นะคะ เป็นงานโบวี่ตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายสวยงามมากนะคะ เล่มนี้ราคาเดียวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะ เล่มที่ห้าเป็น มีดทรง ปลายบัวนะคะ ปลายเชิดนิดหน่อยนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา หกจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เป็น ด้ามไม้พยุงฉลุลายสวยงามเลยนะคะ ค่ะ ราคาเดียว แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่หกเป็น โบวี่ตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เล่มนี้สวยมากนะคะ ลูกค้า ราคาเดียว แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่เจ็ดเป็นมาเชเต้ ความยาว สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะ ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มค่ะลูกค้า ราคา แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งทุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่ แปด เป็นคัตติ้งปาลังนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะคะ สันจะหนาอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะ ลูกค้าตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ชโลลายลมไฟนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกทุกเล่มนะคะ ราคาเดียวทุกเล่ม แปดร้อยเก้าสิบ ใครพร้อมโอนโอนได้เลยนะคะ ลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ แต่นุชคิดว่าใครพร้อมโอนโอนได้เลยจะได้ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วัน รับเคลมหนึ่งครั้งนะคะ ลูกค้า ทุกเล่มจะเป็นงานแฮนด์เมด งานใช้ค้อนปอนตีเหล็กเผาแดงๆนะคะ ลูกค้า แล้วค่อยมาเจียขึ้นรูปขัดสีนะคะ สีขัดชุบ ชุบเสร็จแล้วก็มาขัดอีกทีนึง แล้วก็ประกอบด้ามอีกนะคะ ลูกค้า ทุกเล่มจะเป็นงานแฮนด์เมด งานฝีมือทุกเล่มเลยนะคะ สายสะสมจะเห็นคุณค่าของงานฝีมือนะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ กว่าจะได้แต่ละเล่มไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือทุกเล่ม คลิปนี้สวัสดีค่ะ